เอออ่ะพี่ถามเรื่องอะไรล่าสุดที่ไปงานร่วมงานไว้อะไร เป็นยังไงบ้าง
อ่า งาน
งานไว้อะไรของเก๋ไก่
อ๋อก็เราก็ไปในฐานะเป็นเพื่อนกับเก๋นะครับใช่เราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ไปให้กำลังใจนะครับ
อืม
วันนั้นเราได้พูดอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็ให้กำลังใจนะครับใช่
ซึ่งภาพที่หลายคนรู้สึกแบบว่า ให้กำลังใจเห็นแบบเห็นทั้งเก๋ไก่และเห็นทั้ง แฟนใหม่ของเราแล้วก็เรายืนคุยกันเหมือนแบบอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับมัน
อ่า รู้สึกว่า ผมก็รู้สึกว่าเราก็แบบมี feeling นะรู้สึกว่าเออเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เราแบบไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยนะใช่ ผมรู้สึกว่าดีใจกับเขานะแฟนใหม่เขาก็หล่อมากหล่ออาร์บีใช่
ไม่แต่เราก็สูสีเราไทยแท้ให้เราตีตีเขาเป็นฝรั่ง
โอ้ย สู้ไม่ได้หรอกครับ
เออ
ใช่
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าไม่ทะเลาะใครแต่คนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่ไม่ได้คุยกัน
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะครับจริงๆพอปรับความเข้าใจสรุปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อันนี้คือเรียกว่าสยบทุกข่าวเลยไหม
อ๋อก็น่าจะสรุปครับแล้วแต่ส่วนมากคนดูเขาจะไม่คิดเหมือนเรา
อ่า เราซีเรียสมากับหลายคนที่พอตัดสินไปแล้วอะก่อนที่เห็นภาพนี้ว่าเรากับเก๋ไก่อาจจะไม่ถูกกันและไม่คุยกัน
ใช่ก็ต้องปล่อยไป ไม่ซีเรียสครับเพราะความคิดใครความคิดมันดีกว่าใช่เราก็ไม่อยากบังคับให้เขามาคิดแบบเราเนาะเราก็อยู่ตามในสิ่งที่เราคิดก็พอแล้ว
อันนี้คือไม่ได้การเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
อ๋อเออ
มีการแต่งงานอีกไหม
มีเจอกันหลายรอบนะครับใช่
หลายคนก็แสดงความยินดีเหมือนเป็นภาพที่หลายคนแบบรอคอยอ่ะแบบยืนกันสี่คนแล้วมันน่ารักเหมือนแบบว่าโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็ต้องขอบคุณเก๋เหมือนกันใช่
หลายคนก็เข้าใจเรามากขึ้น
ใช่ครับใช่
มันยากไหมกับพอเราพูดไปแล้วคน เขาไม่เขาเรียกติดลบกับเราอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบว่ามองในแง่ลบแล้วพอเราแก้ตัวไปไงก็ไม่
เออ
มันก็ผมก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะอธิบายอะไรแล้วใช่ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจกันเลยดีกว่า
ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะอธิบายทุกคนทราบว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด
จริงๆก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะพูดแล้วใช่ครับใช่มันก็เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะพูดไปเพื่ออะไรใช่
โอ้ แล้วพี่ อะไรถามแล้วพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่มีข่าว
ครับผม
fake news ออกมาบอกว่าแฟนเราท้องแล้ว
อ๋อ
เออเห็นป่ะในที่ว่อนว่อนเลย
เออเราเห็นไหม
fake news ก็มีทั่วไปใน TikTok ครับแบบยิ่งกว่านั้นอีกอันนี้ก็แบบจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย
เบาๆหรอ
จริงเหรอ
เบาๆใช่
เอาเรื่องท้องนี่คือเบาแล้ว
ใช่ครับ
มากกว่านั้นมันคือ
มันเยอะมากข่าวมันมั่วเยอะมากใน TikTok หลายคนน่าจะรู้แล้วมันเป็นแบบจริงๆก็แพลตฟอร์มก็จริงๆก็ไม่น่าค่อยน่าเชื่อถืออะไรเพราะว่าใครจะทำข่าวอะไรออกมาก็ได้โดยที่แบบไม่มีการตรวจก็อยากให้ทุกคนระวังกันด้วยเวลาเสพข่าวจริงๆก็ไม่ใช่แค่ข่าวของไปคนเดียวแต่เป็น influ ทุกๆท่านที่โดนนะครับ
ใช่ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมีสติเวลาจะเสพข่าวดราม่าอะไรบน แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะจริงๆบางทีมันก็อาจจะไม่จริงก็ได้
อ่ะจริงๆไปเห็นครั้งแรกก็ตกใจมั้ย
อะไรนะครับข่าวนั้น
หมายถึงว่าทุกๆข่าวที่เกี่ยวกับเราที่มันเป็นในแง่ลบหมดเลยอ่ะ
อ๋อ บางทีก็ตอนแรกๆก็ตกใจครับแต่ตอนนี้เห็นจนชินแล้ว
เออเออเออ
ใช่บางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าข่าวก็นำเสนอไปแบบผิดๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะในแง่ของเราเราอยากดำเนินการทางกฎหมายไหมหรือว่ายังไง
ก็มีดำเนินไปบ้างแล้วครับเป็นบางอัน
อ่ะ
ใช่
แล้วมันจับได้ไหม
ก็มีบ้างครับใช่แต่ส่วนมากเขาจะเป็นข่าวที่เขาแบบโปรโมทพวก
ส่วนใหญ่
ชวนการลงทุน
ชวน ชวนการลงทุนหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นผิดกฎหมายแล้วเขาก็จะเอาข่าวเราไปทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความจริงเลยจริงๆก็อยากจะจริงๆผมก็อยากจะดำเนินการนะครับผมตามกฎหมายเพราะว่าเราก็เป็นห่วงทุกคนด้วยที่หลงเชื่อแล้วก็เข้าไปลงทุนอะไรพวกเนี้ยมัน
อ๋อ อ่า อ่า
จะทำให้ทุกคนเสียเงินเปล่าๆครับ
เพราะส่วนมากมันจะลงท้ายด้วยเลขมงคล888
ใช่ใช่
เออเออเออ อ่ะสุดท้ายแล้วอยาก
อย่าไปเชื่อกันนะครับทุกคน
อยากให้ฝากเพื่อคนแบบว่าเสพข่าวเพราะว่าเขาเลื่อนดูแล้วเขาตกใจแล้วเขาก็หลงคิดไป
อ๋อก็อยากให้ทุกคนเสพข่าวกันอย่างระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าบางทีมันก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ สมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอเคครับถ่ายรูปครับ ในกล้องพี่ลูก